เอาเลยเอาเลยคู่ขี้สูสีดูดิและสุดท้ายก็
รู้แข่งอยู่นะฮะ เอาละครับแม่ นิ่งแล้วครับ ขอบคุณทีมงานจุดปล่อยครับวันนี้ บอกไปไกลๆหัวไหวๆนึกว่าเรือดูดทรายครับที่แท้เป็นกรรมการชุดตัดสินชุดปล่อย
ท่านสทประสงค์เสียงทองนะครับ นครเทวี ตอนนี้ทีมงานจองจากท่ากลางจังหวัดกาฬสินธุ์เดินทางมาถึงแล้วอยู่หลังพิธีกรครับ ถ้าอยากจะมาคุยก็มาเลยแล้วก็เจ้าแม่คำไหลด้วยเชิญครับโทรศัพท์เข้าทั้งสองสายเชิญเลยครับเชิญเลยครับมาคุยเลย
เอาละครับ ถึงตอนนี้ยังนิ่งอยู่ครับ น้ำค่อนข้างเยอะทีเดียวท่านผู้ชม มาแล้วท่านผู้ชม
เอาเลยก็ออกมาแล้วตอนนี้ไม่หนีไม่รอไม่ถอยจะช้าจะพยายามมาจะช้าอยู่ใหญ่มีเท่าไหร่ใส่มาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวมาดูซิว่าเรียวที่เป็นเที่ยวที่สามนะพี่น้องเลยมาดูสายน้ำแตกกระจายกระจุกกระจายเลยทีเดียวคู่ขี้สูสีเดี๋ยวนี้ที่ทำแล้วมีน้ำว่าเพชรภูคำเพชรภูคำเรื่องอย่างมันขาวาที่หัวดอนดูเลยครับเดินในจังหวัดอุบลราชธานีเริ่มปีแล้วเริ่มปีกับเทพสุนทรเรือมาจากบ้านเดียวกันเอาเลยเว้ยเอาเลยว่าในสนามรบไม่มีคำว่าพี่ไม่มีคำว่าน้องนอกเหนือจากคำว่าขอร้องใครจะไปใครจะอยู่ใครจะอยู่ใครจะจ้าใครจะช้าจะนี่เริ่มจะเปิดภายในนู่นใส่กันแล้วจ้า
เอาละท่านผู้ชมมาแล้วหวยมาแล้วแต่ของเราก็มาเพชรภูเขารับผิดชอบลูกน้ำแดงกับเทพพระสุธรเทพพระสุธรไปโกโกยี่ว่าอย่างไรว่าอย่างไรรับผิดชอบลูกน้ำมันใส่กันมาแบบเต็มใส่กันมาต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยิงต่างคนวิ่งกับของเตาบูไม่มีใครยอมกันเพชรพระสุธรก็ไม่ยอมเพชรพระสุธรก็ไม่ยอมเทพพระสุธรก็ไม่ยอมต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยิงต้นไม้ขามือขอประกาศพี่น้องให้ดูกันดูตรงนั้นไอ้ดอกไอ้เกียร์แล้วครับผู้ชม
ว่ายังไงเพชรภูคำจะได้เปรียบหรือเปล่าไม่แน่ใจตอนนี้ร่องน้ำเสียงกันเผชิญหน้ากันที่รับรองไม่ยอมแน่นอนเพราะเทพพระสุธรเทพพระสุธรเริ่มทำอย่างนี้เทพพระสุธรเริ่มทำอย่างนี้ว่ายังไงเพชรภูคำเพชรภูคำเบียดตีเพชรภูคำเบียดตี
เข้าเส้นชัย คณะกรรมการต้องดูกล้องวิดีโอนะครับน้องป๊อกกี้ จากอุบลครับร่วมด้วยช่วยกันกับทีมงานลูกทุ่งเป็นคนเดียวของวันนี้ มาดูผลของการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่3ในรอบภาคเช้า เพชรภูคำกับเทพพระสุนทร ผลการแข่งขันออกมาแล้วคณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือเทพพระสุนทรเป็นฝ่ายชนะครับ
ท่านถ่ายมันยังขึ้นไปว่าเลย เรื่องไรมาวันนี้รุดเขามาอะไรหนี
สูสีกันอยู่แล้ว